สวัสดีค่ะ จุนะคะ จากเพจจูดี้ที่ดินดีๆสวยๆนะคะ วันนี้นะคะ จุจะมาแนะนำที่ดินนะคะ ในจังหวัดสงขลานะคะ เป็นที่ดินบนเกาะยอนะคะ ขนาดเนื้อที่ ห้าสิบ ตารางวานะคะ เสนอขายอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนบาทนะคะ สดโฉนดโฉนดพร้อมโอนนะคะ ถ้ามาจากวัดแหลมพ้อนะคะ เราขับตรงมาเรื่อยๆนะคะ เราจะเจอสามแยกนะคะ ที่ดินจะอยู่ไม่ไกลจากบริเวณสามแยกนี้นะคะ นี่เลยค่ะ สามแยกนะคะ ซ้ายมือมาจากวัดแหลมพ้อนะคะ ที่ดินของเราจะเข้าไปในซอยนะคะ หลัง หลังบ้านหลังนี้นะคะ บ้านหลังนี้คือรศแปดสิบสามนะคะ เป็นบ้านที่มีอายุยาวนานแล้วนะคะ ที่ดินของเราจะอยู่ด้านหลังของบ้านหลังนี้ค่ะ นี่นะคะ จากสามแยกเข้ามานะคะ เราก็ขับตรงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ที่ดินจะอยู่ด้านซ้ายของถนนนะคะ ตรงขึ้นไปบริเวณต้นไม้ใหญ่ข้างหน้านะคะ ที่ดินเหมาะสำหรับปลูกบ้านพักอาศัยมากๆเลยค่ะ ขนาดเนื้อที่นะคะ ด้านกว้าง สิบหก เมตร ด้านลึกประมาณ สิบสอง เมตรนะคะ ด้านหลังกว้างประมาณ สิบห้า เมตรค่ะ เป็นพื้นที่สีชมพูนะคะ เหมาะที่จะปลูกบ้านพักอาศัยนะคะ อยู่ใกล้กับร้านอาหารชมจันทร์ซีฟู้ดนะคะ ใกล้บ้านสวนเกาะยอ นี่ค่ะ ที่ดินจะอยู่หลังต้นไม้ใหญ่นี่นะคะ ขนาดเนื้อที่ ห้าสิบ ตารางวาค่ะ เดี๋ยวนี้ที่ดินในเกาะยอหายากแล้วนะคะ เหลือไม่เยอะแล้ว แปลงนี้เป็นอีกแปลงหนึ่งซึ่งทำเลดีและสวยงามนะคะ นี่นะคะ ด้านหลังจะติดเนินเขาเล็กๆนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อจุได้นะคะ ศูนย์ แปด หก ห้า ศูนย์ แปด สอง สาม สอง สาม นะคะ จูดี้ยินดีดูแลนะคะ นัดชมที่ดินโทรหาจุได้เลยค่ะ จุมีทีมงานที่จะพร้อมพาท่านชมที่ดินได้ตลอดเวลานะคะ ติดต่อมานะคะ ที่เกาะยอนะคะ เรายังมีอีกหลายแปลงนะคะ นี่คือบรรยากาศ ภาพมุมสูงของเกาะยอณปัจจุบันนะคะ เดี๋ยวนี้นะคะ เกาะยอจะมีความเจริญมากๆเลยค่ะ มีร้านอาหารเยอะแยะนะคะ มีคาเฟ่ให้เช็คอิน หลายร้านทีเดียวค่ะ แต่ละร้านก็น่านั่งนะคะ มีความเจริญตั้งแต่มีสะพานข้ามเกาะยอมานะคะ เกาะยอมีความเจริญมากๆค่ะ เกาะยอยังมีการพัฒนาอีกเยอะนะคะ นี่คือแผนพัฒนาของรัฐนะคะ ซึ่งอนาคตเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ รีบติดต่อมานะคะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ